ยูคะ
ฮะ
หมามีไม่อยู่ยูคิดถึงหมามีไหม
อายุที่คน
อ๋อยูเช็ดสีก่อน
ตัวปกเลย
ยูขา แล้วป๊าป๊าดื้อไหม มีใครมาหาป๊าป๊าบ้าง มีผู้หญิงมาหาป๊าป๊าไหมคะ ยูขา ยูขา ทำไมเงียบล่ะคะลูก
ไง
อ๋อแล้วมีผู้หญิงมาหาป๊าป๊าไหม
ไม่มี
โอเค แล้วป๊าป๊านอนกอดยูยูไหมคะ แล้วใครทำเน้นๆให้ยูยูคะ
พี่แม่
ป้าแนนเหรอ
จะไปดูที่นี้ก่อน
ดูเช็ดอันนี้ก่อน อ้าวโหเก่งจังเลยอะ ยูขา
คะ
แล้วยูยูนอนกอดใครคะ
ตั้งกับป้า
แล้วมามีล่ะ
แต่งานที่ด่วน
ไปทำงานเหรอคะ แล้ววันนี้มามีไปทำงานได้อีกไหม
เดี๋ยวไปได้ด่วนนะเดี๋ยวไปที่ด่วน
อ๋อยูจะไปเรียบด่วนไปทำอะไรคะ
ไปหวยเล่น
มามีล่ะ
ตัวเพลง
มามีร้องเพลง แล้วตอนนี้ยูทำอะไรอยู่คะเนี่ย ขยันขันแข็งมาก โอ้โหโอ้โห
อุ้ยที่ด่วน
อ๋อคิดถึงมามีไหมคะ อะ
อุ้ยตัวนี้ต้องปก
โอ้โหสกปรกยูคิดถึงมามีไหมคะ
สะอาดแล้ว
สะอาดแล้วเหรอ
อุ้ยตัวนี้ต้องปกหน้าด้วย
ตรงนี้ก็สกปรกตรงนี้ด้วย ยูขา
ต้องเอาน้ำบุคคล
ยูเอาอะไรนะ
เราพูดแต่หน้า
ลาบูบูโอเคหันมายิ้มหวานให้มามีทีนึง
เดี๋ยวไปเตียงหน้าก่อนนะไม่สวยเลย
โอเคค่ะ ไม่สวยเลยแต่งหน้าก่อนโอเค